สวัสดีครับ วันนี้มาพาทำปืนยิงแมลงวันสุดแจ๋วแบบระบบออโต้กันนะครับ มาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับผม อันนี้วงจรตัวนี้ผมได้มาจากปืนฉีดน้ำ แอลกอฮอล์ครับผม ผมถอดวงจรของมันมาเพื่อที่จะเอามาติดตั้งไว้ชาร์จแบตเตอรี่ของผมนะครับ ผมติดตั้งไว้ด้านล่างของปืนนะครับผม ตัวไกยิงตัวนี้ก็จะได้มาจาก ไฟแช็กทั่วไปครับ ไฟแช็กที่จุดไปอันละ20 บาท ตัวไกยิงด้านล่าง ติดตั้งให้แน่นเสร็จนะครับ แล้วก็ไล่สายไฟ ออกมาเพื่อที่จะไว้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ พอไล่สายไฟเรียบร้อย ผมก็จะมาติดสวิตช์ ตัวนี้ ก็ได้มาจาก ไอตัวฉีดแอลกอฮอล์เหมือนกันครับผม เอามาติดไว้เพื่อปิดเปิด ตัวมอเตอร์ครับ ตัวมอเตอร์มันจะเป็นมอเตอร์ปั๊มออกซิเจนนะครับผม เพื่อให้ออกซิเจนเข้าไปในถังเก็บประจุ นี่นะครับมอเตอร์ตัวนี้ แล้วก็เอามาติดกับ ตัวปั๊มของปืนฉีดน้ำเก่า เพื่อที่จะให้สายของมอเตอร์ เข้าไปปั๊มแอลกอฮอล์นะครับผมให้เป็นอากาศกลายมาเป็นแก๊ส แล้วส่งสายไปที่ถังยิงนะครับ จากนั้นก็ลองไล่สายดูครับผม วัดระยะแล้วก็มาต่อสายไฟครับ ต่อสายไฟมอเตอร์ เข้ากับแบตเตอรี่ สายบวกนะครับอันนี้ บวกเข้ากับบวก แล้วก็บวกของแผงวงจร ส่วนสายลบ เราจะต่อเข้าแค่กับแบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ จากนั้นมาก็เอา กระป๋องของยาดมหงไทยนะครับ มาต่อกับลำกล้อง แล้วก็ตัวฝานี้ผมจะเจาะ ทองแดง2จุดเพื่อที่เข้าไปในจุด ให้ไฟมัน spark กันในถังนะครับ เมื่ออากาศกับแอลกอฮอล์ที่เดือดเข้าไปในถังเสร็จปุ๊บมันก็จะไปจุดชนวนให้มัน มีแรงยิงออกไปนะครับ แล้วก็ต่อสายไฟกันเข้าไปเลยครับ ตรงนี้ผมจะเอาสายยางของ อันเดิมมาครอบสายไฟไว้นะครับ กันไฟด้านนอกมัน spark กันนะครับ เพราะว่าถ้ามันจะ spark ด้านนอกข้างในมันจะไม่ติดนะครับ เราจะให้มัน spark แต่เฉพาะด้านในนะครับ เมื่อแก๊สเข้าไปอยู่ด้านในแล้วก็ spark กับไฟมันก็จะจุดระเบิดได้นะครับผม พอใส่สายเสร็จครับเราก็เอาตัวถังไปติดตั้ง ให้แน่นหนาหน่อยนะครับผมตรงนี้ พอติดตั้งเสร็จปุ๊บผมจะเอาแบตเตอรี่ตัวนี้ไปเสียบไว้ใต้ถังนะครับ เพื่อจะเอาไปต่อกับแผงวงจรที่เพื่อที่เราจะเอาไว้ ชาร์จแบตเตอรี่ได้เวลาแบตเตอรี่หมดครับผม จะได้ไม่ต้องแกะมาแล้วก็ไล่เก็บสายไฟนะครับ มาไว้ด้านหลัง พอเก็บสายไฟเสร็จแล้วเราก็มาวัดสาย ตัวที่จะเป็นออกซิเจนผสมกับ แอลกอฮอล์นะครับ ให้เข้าไปในถังสีฟ้า ตัดให้ระยะพอดีครับแล้วก็เสียบเข้าไปครับผม สังเกตสายด้านหลังที่ยาวๆนะครับมันจะเป็นสายต่อจาก มอเตอร์ปั๊มลมนะครับมันจะไปเป่าให้แอลกอฮอล์เดือดนะครับเป็นออกซิเจนผสมกับแอลกอฮอล์นะครับ แล้วมันก็จะส่งไปที่ถังสีฟ้านะครับถังสีเขียวนะครับผม ขั้นตอนการไล่สายไฟนี่ก็ไม่ยากนะครับพื้นๆทั่วไปครับ บวกใส่บวกลบใส่ลบครับผม แต่ตัวผ่านมอเตอร์เราก็จะใช้แค่ เส้นบวกเส้นเดียวนะครับ เพื่อให้วิ่งผ่านมอเตอร์ครับผม เพื่อที่เราจะกดปิดเปิดได้นะครับ เสร็จแล้วผมก็ลอง test ระบบหน่อยหนึ่งครับว่ามันทำงานไหมครับ ถ้าเสียงปั๊มเราดังก็แสดงว่าใช้ได้แล้วครับมันทำงาน ขั้นตอนนี้เราก็มาเก็บรายละเอียดครับ ไล่เก็บสายไฟให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่ไกปืนเข้าไปนะครับ ไกเราจะเจาะให้มันเป็น ตะขอหน่อยนึงนะครับ เพื่อที่จะไปเกี่ยวกับไอตัว spark ของ ตัวกดไฟแช็กครับผมกดเป็นนี้มันเป็นไฟ spark ครับ เนี่ยครับ ให้มันเกาะกันแล้วก็ลองกดดู แล้วก็ลอง test ไฟดูนะครับ ไล่ทุกอย่างจบเรียบร้อยลมออกเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมาลอง test ในน้ำดูนะครับ ว่ามันเดือดไหมนะครับ ว่าลมของเรานี่ออกมาดีไหม ผมก็จะใส่หัว ของตัวแอลกอฮอล์เข้าไปเพื่อให้มันทำ ฟองอากาศได้เยอะที่สุดนะครับผมฟองออกซิเจนนะครับ เราลองเปิดดูครับผม ว่ามันเดือดไหม เมื่อเสร็จงานเรียบร้อยผมก็จะประกอบปิดเรียบร้อยแล้วก็จะไปทดลองกันเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ มือใหม่นะครับ อาจจะพากย์ไม่ค่อยเก่งนะครับผม แต่อยากแชร์ความรู้เล็กๆน้อยๆถ้าใครเก่งก็เอาไป ประดิษฐ์ต่อไปดัดแปลงหรือไปเป็นแนวทางได้นะครับผมขอบคุณครับ